สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับซองของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยลองชานเนาะ มื้อนี้กุ๊กกิ๊กจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งโรงงานดินบล็อกของน้องกุ๊กกิ๊กได้ครบหนึ่งเดือนแล้วเนาะทุกคน เนาะท่านผู้ชมโรงงานดินบล็อกของน้องกุ๊กกิ๊กครบอายุหนึ่งเดือน ภายในหนึ่งเดือนแม่กุ๊กกิ๊กขายดินบล็อกได้ สี่พัน ก้อนเนาะท่านผู้ชม อืมถ้าใครอยากได้ก็ติดต่อหากุ๊กกิ๊กเด้อตอนนี้เพิ่นกำลังพากันมาขนบล็อกนี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้เพิ่นนะขนดินบล็อก ฮึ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 ท่านพ่อ
สวัสดีคนบล็อก
พ่อพ่อเฮ็ดดินบล็อกมาได้หนึ่งเดือนพ่อได้ขายดีบ่
โอ้พ่อได้ขายอยู่
อืม
ขายอยู่
ขายมาแม่ว่าขายมาได้สี่พันก้อนแล้วบ่หนึ่งเดือน
แม่นแล้ว สี่พันสี่พันเลยนะประมาณนี้แหละ
ภายในหนึ่งเดือนได้
อ่าภายในหนึ่งเดือน
คือ
คือว่า
ได้หนึ่งเดือนกับมือนี้เนาะละ
เออแม่นแม่น
ได้ขายสี่พันก้อนป้าได้ขายบักได้ไล่ของงานดินบล็อกนี่นี่ตอนนี้เพื่อนก็พากันมาค้นบล็อกออกเพราะว่าจะตีบล็อกต่อเนาะต้องได้ค้นออกอีกนี่นี่เป็นโรงงานพ่อหากับไปเอาขี้ทรายมาเพราะว่าขี้ทรายใช้บึดเดียวกับหมดนี่พ่อขี้ทรายนี่จักรถอยู่นี่นะซ่องซ่องรถมันบ่สมพ่อลายนี่ขี้ทรายซ่องรถเนาะพอไปซื้อเอามาไว้เพราะว่าเพิ่นตีไวโพดเพิ่นตีไวเลยมืดไวเนาะเพิ่นมืดไวโพดแล้วเลยว่าเอามาไว้ซ่องรถเลยซะถ้าอ่านถ้าตีรถหนึ่งหนนะฮอดอ่านฮอดอยู่ที่ตีรถตีรถคนใดหนึ่งนี่นะบึดเดียวกับมืดเนาะเลยเอามาซ่องคันรถเลยเนาะนี่ค่ะผู้ชมโรงงานกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจะสมโรงงานให้เบิ่งเด้อนี่เลยโรงงานของน้องกุ๊กกิ๊กเนาะนี่ก็จะประมาณนี้เนาะมีบล็อกสต็อกหลายแล้วอันนี้จะเป็นบล็อกใหญ่สต็อกหลายแล้วประมาณพันบล็อกน้อยกับประมาณพันนี่แหละสต็อกสต็อกไว้หลายแล้วนี่โรงงานของน้องกุ๊กกิ๊กเนาะมามาซอยนี่ก็จะเห็นอันนั้นก็เป็นน้ำสารเนาะนี่มาซอยนี่ก็จะเห็นบ้านโรงงานดินบล็อกกุ๊กกิ๊กเลยเด้อขี่มาสิเห็นบล็อกกองอยู่หลายๆจังซี่เนาะนี่ก็อยากสิเลยติดป้ายอยู่เทิงอีกแต่ว่าฝนตกถึกก็เลยว่าเปียกเนาะเปียกแล้วสีมันออกแบบนี้นะกาแบบนี้เลยเนาะท่านผู้ชมโรงงานดินบล็อกใหม่ของนกกุ๊กกิ๊กที่อ่า ที่เฮ็ดมาได้หนึ่งเดือนขายได้สี่พันก้อนก็ขอบใจลูกค้าที่อุดหนุนหลายๆเนาะลูกค้าที่หลายๆบ้านที่อุดหนุนช่วยพ่อกุ๊กกิ๊กแล้วก็กุ๊กกิ๊กเนาะขอขอบใจเด้อนี่โรงงานดินบล็อกนี่จะเป็นบล็อกใหญ่เนาะบล็อกใหญ่นี่จะเป็นบล็อกคานเนาะเอาไปก่อคานไปก่อคานที่บ่เฮ็ดคานก็ได้ก่ออันนี้เลยก็ได้เนาะแล้วแต่คนมักเนาะหรือว่าสิเอาก่อคานหรือว่าบ่ก่อก็ได้เนาะมันจะเป็นบล็อกน้อย จะเป็นบล็อกน้อยที่ก่อบ้านเนาะ
ว่ากูเห็นขี่รถกับเมียมาไปสิเลยว่า
นี่ นี่เพิ่นกำลังพากันขนดินบล็อกอยู่นี่ นี่เป็นโรงงาน
บ้านเมียมึงเลยเนาะบ้านเมียมึงอยู่บ้านมึงวงเลยเนาะ
ปูน ปูนก็ยังน้อยหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้ว
สองสี่หกเจ็ดเป่าเอ้ยยังเจ็ดเป่า ปูนนี่แม่ก็มา อันนี้จะเป็นแป้นนั่นเด้อวะห้องบล็อกก่อนแม่ แม่ดีใจบ่
ใช่
เข้าใจลูกค้าเนาะ
พอดีครบรอบหนึ่งเดือนมื้อนี้วันที่สาวสาม
พอดีได้สี่ พอดีได้สี่พันก้อนเลยบ่
ยังแปดสิบก้อนฮอตสี่พัน
อ้าวคืออย่างไรแท้
น้อยไปไล่
นั่นน่ะ
อืม
ปันจักหน่อยเด้อลูกค้าเพิ่นสิมาสั่งอีกเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นสิสั่งตลอดติ
พอ
สั่งตลอดนะ
พอได้ขายขนาดช่วงนี้ยามฝนเนาะคันยาม
แดงนี่สิซ้ำเด้อ
ผู้เดียวก็ว่าว่าเดือนเก้า
แล้วหน้าแล้วให้เพื่อนคนเนาะ
แล้วหน้าแล้วให้แล้วฝนให้กสิก่อเฮือนก่อสร้าง
เดือนเก้านี่แล้วฝนน่ะ ไปเที่ยวก็สะดวกสบายเนาะ <laughs>
คิดว่าแต่เรื่องไปเที่ยวอย่างเดียวคิดนะ
อ้าวอยากไป นี่พ่อเป็นคนเก็บอันเด้อวะ เก็บอันห้องพื้นไว้เนาะแม่เนาะ เก็บอันห้องพื้นไว้นี่
เก็บเป็นคนนะ
ให้เพิ่นคนนี่
เก็บช่วยกัน
เพิ่นนี่เป็นคนมาตีบล็อกให้แม่เนาะแม่เนาะ
งานไม่ได้
อืม
เป็นคน
แล้ววันนี้สิย้ายมาด้านนี้บัดนี้
เออหมายว่าร้านนี้มัน
แล้วเตียงเด้บัดนี้
เฮ็ดให้คนงานเฮาสบายขึ้น
เตียงย้ายมาด้านนี้
เฮ็ดให้คนงานอ่านย่อง่ายบ่
เออ มันไกล
มันใกล้ดีเนาะ นี่ พอจะเปลี่ยนแผนมาย้ายไว้มองนี้เนาะละ เอาปูนเอาอันเดิมไปไว้มองหันจึงย่อไปนี่ง่ายเนาะแม่เนาะจึงสะดวกสบาย อันขี้ทรายก็ส่งฮอตที่เลย
พูดอะไร
ขี้ทรายอีพ่อเอามาก็ฮอตที่เลยเนาะแม่เนาะ
เออ
ดีแต่บ่ป้อนใส่เลย
มันฝนตกเด้
แม่ต้องได้ยับเข้ามาเนาะบัดนี้ก็ได้สวนขึ้นสวนขึ้นแบบสะดวกสบายเลยนะฮะ นี่ฝนมันฝนตกก็เลยเฮ็ดให้สายเปียกแบบนี้นี่ เป็นเปียกแบบนี้ลาเพิ่นตียากก็ได้มือละน้อย ถ้าเป็นสายเปียกเนาะถ้าเอาไว้มาไว้ห่มแจ็คซี่จะเป็นสายแห้งแล้วจะเอ็ดง่ายเนาะอืม แม่กะมื้อใดแม่มันแม่ก็มากู้เนาะ มื้อใดเพิ่นมา
โอ้ยสร้างว่าว่าแม่คาแต่นั้นแม่ก็อีกคู่มืออยู่ลูก ว่าละมือมัน
อันนี้แม่เก็บอีพอคนแบบนี้นะ แม่แต่งกินแล้วลำแหกก็จะมาสวย เพิ่นเนาะ นี่ เพิ่นหย่อสี่ก้อนหย่อก้อนเดียวก็ยังบ่รอดละ
แม่หย่อได้แต่ซ่องก่อน
หย่อได้แต่ก้อนเดียว นี่ในรอบๆงาน นี่จะเป็นต้นมาก มันมีมันมากอันเดียวกับแม่
เรามี
บ่
ขนุน
ขนุนเออ
นี่ ก็มี เอฟซี
เด้กบมีกบ
ก็มี เอฟ ซีอ่าจากประเทศไทยจอง
ฮะ
สองพัน ว่าซั่นสิเอาไปใส่บัตรว่าซั่น
พ่อ พ่อกลับจะครบตกกบไหมพ่อ
วันว่าน่ะ
เออมี เอฟ ซี เพิ่นจองแล้วสองพัน
โอ้ยคือตกกบแท้วะ
เอาไปช่วยวัด วัดบ้านเฮามือเดือก้อเฮาก็สิเอาไปให้วัดเนาะ
แม่น
นี่
คิดว่าตกกบโอ้กำลังว่าสิมาคุบ
นี่
มี เอฟ ซี จองซ่องหันแม่นบ่แม่
แม่นเอาไปใส่กุฏิวัด
อืม นี่
ฟ้าแดดมือเดือเฮาต้องการ มือเดือเฮาเฮ็ดเฮาก็เอาไปให้เพิ่น เพราะเพิ่นจองแล้วเด้
อ๋อซ่องมันก่อน
อืม
ถ้ามือเด้อฝนบ่ตก
สองพันก้อนก็ถืออยู่ สองหมื่นว่ะเอาหมื่นหนึ่งว่ะ
โอ้ย
หมื่นฝ่ายเนาะ
บ่ฮอดดอก อัน วัดก็อยู่หันเนาะท่านผู้ชมงานกุ๊กกิ๊กก็อยู่นี่ถ้าฝนตกแล้วก็เข้าไปบ่ได้เนาะแม่เนาะ เข้าไปบ่ได้ยันรถคา
ฝากคอไปแล้ว
มันเป็นเดินยาเด้ มันมี
แม่น
มีขี้ต้ม เฮ็ดในรถฟรีรถคา แล้วก็ เอฟ ซี เพิ่นคือเพิ่น ศรัทธาช่วยเอาดินเข้าวัดเฮาก็บ่ได้เอาเข้าเด้อ
เพราะว่า
เพราะว่าทางมันเปื้อนรถเพิ่นก็หยุดจกนี่จกอันดินแล้วเนาะ ประมาณเดือนเก้าเดือนสิบนี่แหละเพิ่นก็สิจกใหม่
แม่น เดือนเก้าแม่นบ่เช้าฝนแล้วเพิ่นก็มาจกเพราะว่า เฮ็ด ตาม วัดแบบวัดเป็นหญ้าแบบเป็นหญ้าที่ฟรีตลอดเนาะแม่เนาะ
อืม
ขี่ไปก็ฟรีละ โอ้ อืม แม่ตุซี่ก็กวาดพะแวบพะแวบอยู่หั่นเนาะ
อันนั้นคือจะใช้ถุงมือใช่ไหม พ่อกับกันนะ
ลืมของอ้วนใคร
ฮะ
ลืม
แม่นเหรอ
ใครเป็นเมือง
บ่ลึง
<laughs> เพิ่นว่ามีได้ยินเพิ่นอันว่ามีเหล็กเกาะไว้ซั่นเวลาคนท่านเอาเหล็กเกาะไปเลยซั่น
นี่ก็
มันก็แตกเอ่ย
ใช้คอแค่นี้นี่เลย
โอ้มันสิไปแตกของแท้
แม่น่ะ เอาหิ้วเลยบ่แม่
บล็อกเขาแน่นหน้าที่ไปนั่น
เออนี่
ดินบล็อกนี่มาตรฐานสากลดีเด้อ
แม่นเข้มข้นอยู่ตลอด
เข้มข้นเนาะเข้มข้นก้อนแต่ละโรงงานเด้อ ถ้าผู้ใดเอาบล็อกเขาแล้วจะบ่เสียใจ
นี่เข้มแบบนั้นเลย อันนั้นซ่องมือแล้วเนาะแม่เนาะยังเข้มอยู่เนาะ
อืม
เพราะเมื่อวาน
ตลอดเลยแหละ
เมื่อวานนี้บ่ได้มาตี เพราะว่าเพิ่นคาเวียกอยู่บ้านเนาะ เลยบ่ได้มาตี
ว่านี้เราก็ เบาๆสองสามร้อย
อืม
แล้วก็ค้นทราย
แล้วก็ส่วนทรายมาไว้นี่เนาะ เพราะว่ามันเป็นยามฝนละ แล้วทรายก็ต้องได้เปียกเนาะแม่เนาะ บ่เห็นในทรายเปียกก็เลยว่าเอามาไว้นี่
แม่
<coughs> มาอ่ะจับกล้องลูกแน่ นี่เนาะท่านผู้ชมกุ๊กกิ๊กได้เฮ็ด YouTube มาเอ้ย เฮ็ดโรงงานดินบล็อกมาได้หนึ่งเดือนกับ หนึ่งเดือนละได้ค่ายสี่พันก้อนนะแม่เนาะ
อืมเพราะเราเริ่มแรกเด้
ค่ะ เริ่มต้นเนาะกุ๊กกิ๊กก็ขอบใจลูกค้าที่มาอุดหนุนเนาะคือลูกค้าส่วนหลายนี่จะอยู่บ้าน
อยู่บ้านเฮาแน่แล้วก็อยู่บ้านทางลุ่มเนาะ
เอ่อ บ้านใหม่สวนกาแฟแล้วก็อยู่
บ้านทำดิน
ทำดิน คอนวัดแน่เนาะแม่เนาะก็จะประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมกุ๊กกิ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องกุ๊กกิ๊กเอ็ดคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีและสวัสดี บ๊ายบาย